โอ้โหโอ้นี่คุณคุณคุณเป็นมนุษย์อะไรครับเนี่ยไอ้
เป็นชุดเกราะครับผม
ไอเนี่ยนะที่บอกว่าชุดเกราะเนี่ยนะ
ใช่ครับผม
โอ้โห มันอลังการงานสร้างเหลือเกินอย่างกับโรโบคอปเลยนะ
ครับผม
ผลงานชุดเกราะนี้ น้องชินขอตั้งชื่อมันว่า Electro Hammer และไฮไลท์สำคัญ นั่นก็คือหน้ากาก ที่สามารถเปิดปิดได้อย่างเฟี้ยวฟ้าว ที่หลายคนเห็นแล้วต้องอยากได้แน่ ๆ
เล่าหน่อยตัวนี้มันทำงานอะไรได้บ้าง ไอ้นี่นี่ปิดได้ไหม
อ่ามี ใช่ครับมีส่วนหมวกครับผมนี่ครับ
ว่า
มันจะได้สามารถเปิดปิดได้ครับ
โอ้โห ไอ้แขนนี่มันทำอะไรได้บ้าง
เขาเป็น pneumatic เพิ่มแรงได้ครับเหมือนเพิ่มแรงในการต่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
และลำดับถัดมา มาดูที่การเพิ่มพลังชกกันดูบ้างครับ ที่ใช้กลไกแบบ pneumatic ไปดูกันครับว่ามันจะทำงานยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ลองจับแล้วแล้วดึงดิ
ปล่อยคิวแขนกล
โอ้โห
ครับนี่ผมไม่ต้องออกแรง
เออ
โชว์พลังต่อย
โอ้โห
ครับ
เออ มันจะเพิ่มแรงอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
อะไรนี่กล่องอะไรเนี่ยฮะ
เป็นรีโมทครับผมเอาไว้ควบคุมแขน
เอ้ามีแขนกลข้างบนอีก
กด
แขนกล อันนี้มันจะทำอะไรได้บ้าง
อ่ามันสามารถหยิบของบนที่สูงได้ครับ
เอาละครับ ไปดูการทำงานในส่วนต่างๆ ของเจ้าหุ่นตัวนี้ดีกว่า เริ่มกันที่การหยิบของในที่สูงครับ
อ๋อ
ครับแล้วก็
ปล่อยเงียบอ๋อหนึ่งสองสามโอ้โห
โอ้โห เป็นยังไงล่ะครับคุณผู้ชม นี่ขนาดน้องเขาทำแค่ร่างโปรโตไทป์ด้วยวัสดุที่เด็กคนหนึ่งพอจะเก็บเงินเพื่อซื้อมาได้ ด้วยการสนับสนุนที่ดีจากผู้ปกครอง รวมถึงได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยลาดกระบังทำให้เขาสามารถสร้างสรรค์ปั้นแต่งจินตนาการในหัว ให้ออกมามีชีวิตจริงได้ และความพยายามอันมุ่งมั่นแน่วแน่ทำให้เขาได้พบกับความสามารถของตนเอง เพียงแค่มีสองมือและมันสมองที่ชาญฉลาด ก็อาจเปลี่ยนโลกทั้งใบได้สำหรับวันนี้ต้องขอยกย่องให้เขาขึ้นแท่นเป็นกระบี่มือหนึ่งของเรา ชิน อิเล็กโทรอาร์เมอร์.